บ่ทันแล้วดอกให้เว้าอีกจักคลิปซะเถาะ ซุ่มมันซังเฮามันสิฮู้จักว่าเฮาซังมันบ่หือ เอามึงซังกูกูซังมึงคือกันตัว โม่เป็นตาหนายแท้บัดนี้ เบิ่งง่ายง่ายซุ่มมันซังเฮา ตามันสิเป็นตีตีดอก ปากมันก็สิเป็นสีเบเบ ตาเฮาอยู่มันบ่เว้าดิ ตาเฮาอยู่มันบ่เว้าให้เฮาดอก พุ่นเฮาหนีมันจังเว้า อันซุ่มเว้าบ่แม่นหยังดินซุ่มซังซุ่มซังกะซังไปนำกันแหมเห็นเขาเจ้าเว้ากะซังไปนำเขาหั่นแหม จักแม่นหยังแหมอันซุ่มซังนี่มันฟังความข้างเดียวมันบ่ฟังความสองข้างเอาหูเพิ่นกะจ่อให้สองข้างอยู่แหมเป็นหยังจังบ่พากันฟังสองข้างแหมหูข้างหนึ่งฟังผู้นี้หูข้างหนึ่งฟังผู้นี้นี่แหม เป็นหยังจังฟังแต่ข้างเดียวคันฟังข้างเดียวมันก็เสียเขาเบิดปีนตัวเพิ่นจ่อมาให้พอแห้งแล้วแหมคนนี่แหมหูสองข้างนี่แหมฟังสองข้างเนี่ยตีฟังข้างนั่นล่ะก็มาฟังข้างนี้เนี่ยแม่นแล้วเนาะเป็นหยังจังฟังแต่ข้างเดียวจ่อไว้
อ้าวพี่สิงห์ไปไหนครับ
ฮะ
ไปไปไหนครับ
โอ้ดูชุดพี่ซะก่อนพี่ไปเตะบอล
อ๋อไปเตะบอล
เออ
อ๋อเดี๋ยวผมพวกผมตามไป
อ่าได้ได้ได้
ครับผม
เจอกันเจอกัน
ไปเตะบอล
มึงเป็นหยังคือมักเหล้าแท้
กูเคยมักเมียเขาแล้ว ผัวเขาไล่ตีกู